เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Dragon Traveler นะทุกคนกับผม Tonkun นะครับ จากรอบก่อนนะครับที่ผมพูดไปถึงทีมแนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่า สายเติมน้อยงบน้อยนะครับ ก็ทีนี้นะครับพอเรามีทีมที่เราอยากจะเล่นแล้วใช่ไหมครับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมา แนะนำนะครับในเรื่องของวิธีการหาตัวละคร อัพดาวนะครับขึ้นดาวให้เป็นดาวรุ้งกันนะครับแล้วก็ รวมถึงนะครับเศษนะครับเศษการ ขึ้นหาตัวละครเนาะให้มันครบตัวละครเนาะแล้วก็พวกไอตัวสลามสีทองนะครับเดี๋ยวผมจะมาไกด์ให้ทุกคนนะครับว่าเราสามารถหาตัวพวกนี้ได้ยังไงนะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถขึ้นดาวรุ้งได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก่อนอื่น เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ ตัวละครนะครับที่ทุกคนเห็นนะครับเนี่ย ในแต่ละตัวละครนะครับมันจะมีในเรื่องของการอัพขั้นเนาะ1ตัวละครนะครับ เมื่อทุกคนได้มาเนี่ย ถ้าเป็นตัวละครระดับ SSR นะครับมันจะมีเริ่มต้นที่5ดาวธรรมดานะครับหรือก็คือ5ดาวสีเหลืองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ เมื่อทุกคนเนี่ย ได้มาแล้วนะครับการที่จะอัปเกรดเป็น6ดาวสีเหลืองนะครับก็จะต้องใช้ตัว5ดาวซ้ำกันนะครับ2ตัวนะครับรวมกันเป็น6ดาวแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้ นี่เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้แล้วกันนะ นี่นะครับ5ดาว5ดาวอยู่ตรงไหนเอ่ย ผมให้ดู SR แล้วกันนะ นี่นะครับ1ตัวละคร5ดาวนะครับจะขึ้น6ดาวได้ต้องใช้5ดาว2ตัวนะครับทีนี้หลังจาก6ดาวสีเหลืองเนี่ยมันจะขยับเป็นอีกทีก็จะเป็นดาวสีม่วงเนาะ ทีนี้ดาวสีม่วงนะครับ ดาวสีม่วงดาวสีม่วง หายไปไหนซะละนะ แป๊บนะทุกคนผมหาตัวดาวสีม่วงไม่เจอ <laughs> นี่โอเคครับจาก6ดาวสีเหลืองนะครับเราจะขึ้นอีกทีก็คือเป็น1ดาวสีม่วงแล้วทุกคนการจะขึ้น1ดาวสีม่วงนะครับเราจำเป็นจะต้องใช้ตัวละคร ดาว6ดาวเหลืองนะครับ2ตัวนะครับซึ่งไอตัว6ดาวสีเหลืองเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเดียวกับมันนะทุกคนให้ตรงนี้สำคัญนะครับให้ทุกคนดูดีๆนะครับถ้ามันขึ้นเป็นรูป ตัวอัศวินนะครับหัวอัศวินสีขาวๆแบบนี้นะทุกคนมันแปลว่าทุกคนอ่ะ ใช้ตัวละครอะไรก็ได้นะที่เป็น6ดาวแต่ว่าต้องเป็นสายโล่นะครับให้ตรงสายกับมันเนาะอย่างอันเนี้ยคือผมคลิกของตัวแทงใช่ไหมครับตัวโล่เนาะเพราะฉะนั้นตัวละคร6ดาวที่จะเอามาขึ้นดาวม่วงเนี่ยก็ต้องเป็นตัวละครโล่เหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับทีนี้ทุกคนก็จะรู้ว่ามันก็คือการใช้ตัวกิกกี้นั่นเองนะครับ ไอตัวกิกกี้ที่ว่าเนี่ยก็คือไอตัวพวกนี้แหละตัว SR หรือตัว R rank R พวกนี้นะครับ เราสามารถขยับตั้งแต่ 3 ดาวเนี่ยค่อยๆรวมกันไปเรื่อยๆนะครับจนมันขึ้น 6 ดาวได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราจะใช้ตัวซ้ำเมื่อไหร่นะครับ การใช้ตัวซ้ำนะครับ มันจะใช้สลับกันนะทุกคนนะ จาก 5 ดาวนะครับขึ้นไป 6 ดาวก็คือใช้ตัวซ้ำ1ตัวนะครับ 6 ดาวขึ้นเป็นตัวม่วง 1 ดาวนะครับ ขึ้นเป็นดาวม่วง 1 ดาวเนี่ยก็คือจะใช้ตัวสายเดียวกัน แต่เป็นตัวอะไรก็ได้นะ แต่ว่าจากดาวม่วงนะครับ 1 ดาวขึ้นเป็น 2 ดาวนะครับ ขึ้นเป็นดาวม่วง 2 ดาวเนี่ย ทุกคนจะต้องใช้ 6 ดาว 2 ตัว ซึ่ง 1 ตัวก็คือเป็นตัวซ้ำกับมันนะครับ ก็คือเป็นตัวซ้ำกับตัวละครนั้นๆนั่นเองนะครับ เป็นตัวซ้ำเนาะ ตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวกีกี้นั่นเองนะครับ ที่เป็นสายเดียวกันนะครับ จะเป็นตัวอะไรก็ได้ที่เป็นสายตัวเดียวกับตัวละครที่เราจะอัพเนาะ ขอให้เป็น 6 ดาวสีเหลืองธรรมดานะครับ เราสามารถใช้ได้ตั้งแต่ rank R ไปจนถึง rank SR เลยนะครับ ซึ่งตัวที่ผมแนะนำก็จะเป็นแค่ rank R กับ SR พอเนาะ แต่ว่า SSR เนี่ยก็คือเราจะเก็บไว้ใช้นะครับ โอเคครับ มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ก็คือเราก็จะต้องใช้ตัวกีกี้กับตัวละครหลักของเรานะครับ ในการเลื่อนขั้นดาวไปเรื่อยๆนะครับ จากดาวเหลืองเป็นดาวม่วงนะครับ เมื่อทุกคนทำดาวม่วง 6 ดาวเต็มเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขยับเป็น 1 ดาวแดงนะครับ พอดาวม่วงเสร็จปุ๊บมันก็จะขยับเป็นดาวแดงนะ เดี๋ยวผมหาตัวดาวแดงให้ดูก่อนครับ ดาวแดง ดาวแดงนี่นะครับ ดาวแดงอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นนะครับ ขยับจาก 6 ดาวม่วงมาเป็น 1 ดาวแดง อันนี้ก็จะใช้คอนเซปต์เดียวกันนะทุกคน เราก็จะใช้ 1 ตัวละครหลักที่เป็น 6 ดาวสีเหลืองนะครับ แล้วก็ใช้ตัวกิกกี้ แต่ว่ามันจะใช้เยอะขึ้นเนาะ ตัวกิกกี้ 6 ดาวเนี่ย ก็จะเปลี่ยนจาก 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ก็จะขยับขึ้นมาเป็น 4 ตัวนะครับ สูงสุดก็คือใช้ 6 ตัวนะครับ ในการขึ้นเป็นดาวรุ้งนั่นเองนะครับ นี่ ซึ่งดาวรุ้งเนี่ยมันจะขึ้นต่อจากดาวแดงนั่นเองนะครับ เมื่อทุกคนสะสมดาวแดงเนาะ สะสมดาวแดงจนมันเป็น 6 ดาวแดงอะ สะสมดาวแดงจนมันเป็น 6 ดาวแดงนะ เดี๋ยวผมหาตัว 6 ดาวแดงให้ดูก่อน ไม่รู้มีหรือเปล่า ตอนนี้ผมไม่มี 6 ดาวแดงนะครับ ก็จะมีแค่ 5 ดาวแดงแล้วกัน เดี๋ยวผมให้ดู 5 ดาวแดง นี่นะครับ เราก็จะขยับจาก 1 ดาวแดงขึ้นเป็น 6 ดาวแดงใช่ไหม เสร็จแล้ว 6 ดาวแดงนะครับ ก็จะขยับเป็นดาวรุ้ง ซึ่งเป็นดาวตันของเกมนี้แล้วนะทุกคน ตัวละครสีรุ้งนะครับ ในนี้มันไม่มีนะ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอกนะครับ นี่นะ ให้ทุกคนขึ้นจาก 6 ดาวแดงเป็นดาวรุ้งมันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ นี่นะครับ 1 ดาวรุ้งเท่ๆนะครับ ใต้สัญลักษณ์ตัว R นะที่ผม ให้ดูตรงนี้เนาะข้างๆชื่อมาเนี่ย นี่นะครับอันนี้คือดาวสูงสุดของตัวละครแล้วนะครับที่ทุกคนสามารถอัพขั้นได้นะครับ โอเคครับ ทีนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่ามันจะต้องใช้ ตัวละครหลักกับตัวกิกกี้ในการเลื่อนขั้นดาวของเรานะครับซึ่งไอตัวละคร กิกกี้พวกนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนในคลิปถัดไปนะว่ามันหาได้ยังไงนะเนี่ยไอพวกตัว rank SR นะไอตัว SR กับ R พวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าวิธีการหานะครับแต่ตอนนี้คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีหาตัวละครหลักก่อนนะครับ โอเคมีหนึ่งสิ่งนะครับที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยควรจะรู้นะครับเกี่ยวกับพวกตัวละคร ที่เรา จะหามาได้นะครับ ตู้เนี่ยตอนนี้มันจะมีอยู่2ตู้ใช่ไหมทุกคนมันจะมีตู้อัญเชิญ limited กับตู้อัญเชิญธรรมดาเนาะที่ สายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยอย่างพวกเราเนี่ยจะเข้าถึงนะครับ <laughs> สาย เพราะว่าอีกตู้หนึ่งมันจะเป็นตู้ EX นะตู้ EX นี้ผมยังไม่พูดถึงแล้วกันนะครับเอาแค่ตู้อัญเชิญธรรมดากับตู้อัญเชิญ limited นะครับทีนี้ไอ้เจ้าตู้อัญเชิญธรรมดาเนี่ย มันจะมีคำว่าอธิษฐานหรือว่า rate up ของตัวละครที่เรามีโอกาสสุ่มได้ใช่ไหมทุกคน ผมอยากให้ทุกคนดูนะเนี่ยเห็นไหมว่า SSR Plus นะครับมันไม่มีตัว E-Fish หรือว่าตัว ไอตัว Medusa ตัวงูนั่นเลยนะครับทุกคน นั่นแปลว่าอะไรนะครับก็คือตอนนี้นะที่เซิร์ฟไทยเราเนี่ยมันจะยังไม่มีโอกาส drop พวกตัวละครตู้ limited นะครับเนี่ยพวกตู้ limited ตัวเนี้ย พวก E-Fish พวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่โผล่ในตู้นี้นะทุกคนนะ มันจะยังไม่มีในตู้นี้นะครับผมไปดูเซิร์ฟอื่นมาแล้วที่ตู้มันหมดเวลาไปแล้วเนี่ยอย่างไอ้2ตัวเนี้ยที่มันหมดเวลาผมก็ไปดูมาแล้วครับมันยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครที่อยู่ในตู้ limited นะครับมันจะหาได้จากตู้ limited เท่านั้นนะทุกคน ตู้อัญเชิญธรรมดาจะยังหาไม่ได้นะครับต้องเดี๋ยวรอเกมอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับก็อนาคตไม่รู้ว่ามันจะอัพเข้ามาหรือเปล่าแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือเราไม่สามารถ หาตัวละคร limited นะครับจาก พวกตู้ธรรมดาได้นะครับตู้อัญเชิญฮีโร่ธรรมดาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นไอตัว limited นะตู้ limited ตัวเนี้ย ถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนนะผมแนะนำนะครับกดมาให้ได้อย่างน้อย1ตัวนะครับ ชอบหรือไม่ชอบยังไงอย่างเงี้ยก็กดมาให้ได้สักตัวหนึ่งละกันก็ได้ครับ50โลเนาะก็ เท่าไหร่ 30,000 เพชร ก็ ไม่น้อยนะแต่ก็เสียดายอะแอบเสียดายอยู่ เราอาจจะเก็บแค่เฉพาะตัวที่เราใช้งานก็ได้ครับทุกคนก็เอาแค่ตัว Ifrit หรือว่า ตัวงูก็ได้เนี่ยตัวปีศาจงูหกแฉกมาริลิสก็ได้ครับ หรืออย่างน้อยๆขอ Ifrit สักตัวหนึ่งก็ได้ครับกดมาให้ติดตัวไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราเข้าใจละตัว limited มันหาได้ที่เดียวใช่ไหมเมื่อเราได้ตัว limited ออกมาแล้วนะครับ ในการหาเศษตัว limited เนี่ย มันจะมีช่องทาง ธรรมชาตินะครับช่องทางที่เราหาได้ธรรมชาตินะ1ช่องทางนะครับหลักๆเลยก็คือ ไอตัวค่ามิตรภาพนั่นเองนะครับ ทุกคนมาดูตรง ไอกิจกรรมมิตรภาพตรงนี้นะแล้วก็กดไปดูที่ฮีโร่นะครับทุกคนนี่นะครับ เห็นไหม ไอตัวเนี้ยไอตัวละครที่เรามีอะครับมันจะมีเริ่มต้นที่หัวใจ1นะทุกคน ถ้าหัวใจ1นะครับเราก็จะ แบบว่า ลงอันนี้เขาเรียกว่าท้าทายมิตรภาพอะเนาะคือเราเมื่อเราสู้มันได้ครับเราชนะด่านเนี่ยมันก็จะได้ตัวเศษของตัวละครนั้นๆนะครับแล้วก็ในทุกๆวันนะครับทุกคนในทุกๆวันที่เรา เคยชนะไปแล้วอย่างเงี้ยเคยผ่านด่านมันไปแล้วครับเราสามารถมาเล่นได้อีกนะครับ เมื่อเรามาเล่นนะครับในทุกๆวันเนี่ยมันจะได้เศษนะครับเราสามารถมากวาดล้างแล้วก็จะได้เศษนะครับ1ตัวละครนะมันจะได้ ประมาณ3เศษไหมถ้าผมจำไม่ผิด นี่นะครับอย่างตัว Ifrit เนี่ยมันจะได้3เศษนะทุกคนถ้าทุกคนปลดล็อกไปจนถึง ค่ามิตรภาพหรือค่าหัวใจของมันเนี่ยที่เลเวล10นะครับทุกคนก็จะลงได้ทุกด่านของมันเลยนะครับทุกๆ2ด่าน ทุกๆ2ด่านมันจะได้เศษ1ครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยมันจะได้เศษ5นะทุกคน เสร็จแล้วในทุกๆวันเราจะเข้ามากวาดล้างได้เพราะฉะนั้นเราจะได้จากตัวนี้เนี่ยวันละ3เศษใช่ไหมครับ1ตัวละครนะครับใช้60เศษเรา เล่นไปนะครับ10วันนะครับก็จะได้30เศษนะครับ20วันก็จะเท่ากับได้1ตัวละครนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น1เดือนนะครับในเวลา2เดือนเราจะได้อยู่3ตัวละครเลยนะทุกคน3ตัวละครของตัวนั้นๆเลยนะเพียงแค่เราเข้ามากวาดล้างเศษของมันทุกวันนะครับ อันนี้คือช่องทางธรรมชาติช่องทางแรกนะครับในการหาเศษนะทุกคนแล้วก็ อีกอันนึงนะครับ พอเรามีตัวละครของมันเสร็จแล้วใช่ไหมครับที่ผมจะแนะนำนะสำหรับสายฟรีนะครับ ในการขึ้นดาว นะครับในการขึ้นดาวเนี่ยถ้าเป็น ทั่วไปคนทั่วไปเขาก็จะ ใช้ตัวละครหลักใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้วัตถุดิบเป็นตัวละครหลักแล้วก็ขึ้น6ดาวแล้วก็เอาไปกินอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนแต่ผมจะบอกว่ามันจะมีอีก1วิธีนะครับในการขึ้น6ดาวก็คือตัวสลามสีทองนะทุกคนนะ ตัวสลามสีทองนะครับเผื่อใครที่ยังไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับนี่นะครับตัวมันเรียกว่าสลาม SSR 5ดาวสีทองนะครับใช้แทนตัวละครหลักได้นะทุกคน ในการขึ้น6ดาวเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละครหลักเราสามารถใช้ตัวเนี้ยเป็นวัตถุดิบหลักในการขึ้น6ดาวได้เลยนะครับซึ่ง เพื่อนๆสามารถหามันได้นะครับทุกๆเดือนเลยเดือนละ1ตัว จากร้านค้าฮีโร่ตรงนี้นะครับทุกวันเนี่ยที่เราได้ตัวกาชามาครับที่เราได้ฟรีจากเกมแจกเราก็สามารถมาสุ่มตัวนี้ได้เลยนะครับก็มาสุ่มสะสมไว้นะครับมันก็จะได้ตัวหยกสีฟ้านะครับหยดน้ำสีฟ้าตัวเนี้ยในทุกๆเดือนเนี่ยเราสามารถใช้6แต้มหยดสีฟ้าเนี่ยแลกตัวสลามสีทองนะครับแล้วก็เอาไปขึ้น6ดาวนะครับทีนี้ พี่ครับมันมีแค่ตัวเดียวเองครับเดือนหนึ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับมีช่องทางอื่นอีกไหมนะครับมีแน่นอนอยู่แล้วครับก็ ผมทำคลิปขึ้นมาทั้งทีเราก็ต้องแบบว่ามีสูตรที่มันพิเศษกว่านี้อยู่แล้วนะทุกคน <chuckles> โอเคครับให้ทุกคนนะครับมาดูที่หน้าเมนูผจญภัยนะไอ้ตรง Wonderland เนี่ยทรัพยากรเนี่ยไอ้หน้าเมนู Wonderland ที่มีเรื่องของทรัพยากร ให้ทุกคนเข้ามาเนาะมันจะมีในเรื่องของสงครามปกป้องป่าปล้นอังคารอะไรนะปล้นคลังสมบัติปล้นอังคารอะไร แล้วก็รวมพลมิโนทอร์นะครับแล้วก็มีเรื่องของตัวศึกยักษ์สลามนะครับเราจะมาดูที่ศึกยักษ์สลามนะทุกคนเห็นไหมครับว่าทุกวันที่เราท้าทายหรือว่ากวาดล้างเนี่ยมันจะได้เศษฮีโร่นะครับแล้วก็ตัวสลามสีม่วงเนาะทุกคนเนาะ ให้ทุกคนมองที่ด้านซ้ายล่างนะมันจะมีคำว่ารางวัลนะครับกดจิ้มเข้าไปดูนะครับเห็นไหมครับว่าตัวเกมเนี่ยมันจะมีแจกตัวสลามสีเหลืองนะครับเป็นเศษนะทุกคนนะ ในช่วงแรกนะครับของคนที่เล่นเนี่ย มันจะมี quest ตรงนี้นะทุกคนการที่เราปราบสลามเนี่ยสังหารสลามได้จำนวนตามเป้าที่มันกำหนดนะครับไม่ว่าจะเป็น200ตัว300ตัวนะครับเราจะได้เศษสลามตัวนี้มาทุกคน เนี่ยเห็นไหมรวมๆแล้วนะครับในนี้ผมนับให้ดูนะตัวเนี้ย2อันนะครับ200กับ300รวมกันแล้วเนี่ยเราจะได้สลาม1ตัวนะครับที่400นะครับก็จะได้สลามอีกครึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับ ถัดมาที่อีกทีหนึ่งก็คือจะเป็น600อันนี้ก็ได้อีกครึ่งตัวรวมเป็น2ตัวแล้วนะทุกคนนะ รวมเป็น2ตัวแล้วนะครับแล้วก็ที่800เนี่ยจะได้อีก1ตัวรวมทั้งหมด3ตัวนะครับ แล้วก็สูงสุดนะครับสูงสุดอันนี้ก็จะเป็นสะสมสังหารสลามเนี่ย 15,000 ตัวอันนี้ก็คือมันเป็น quest ระยะยาวเนาะมันก็จะทำนานอยู่ผมก็จะพูดถึงแค่การสังหารสลามเนี่ยแค่800ตัวใน1รอบการเล่นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใน1เดือนเนี่ยทุกคนสามารถทำตรงนี้ให้มันถึง800ได้อยู่แล้วชิวๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้สลามจากหน้าคอนเทนต์ตัวนี้หน้ากิจกรรมตัวนี้3ตัวต่อเดือนนะครับรวมกับในร้านค้าที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะ นี่นะครับร้านค้าฮีโร่นั่นเองนะครับตัวนี้อีก1ตัวรวมทั้งหมดเป็น4ตัวใช่ไหมครับแล้วถ้าเพื่อนๆไปหาเศษตัวละครจากค่ามิตรภาพเมื่อกี้นะ นี่ค่ามิตรภาพตัวนี้อีกได้อีก3ตัวใช่ไหมครับเนี่ยเราได้จากตัวนี้อีก3ตัว ครับเราได้ตัวนี้อีก3ตัวต่อเดือนแล้วก็ใช้สลามสีทองอัปเกรดนะครับก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีตัวละครที่จะอัพขึ้นดาวเนี่ยเดือนละ3ตัวนะครับซึ่งมันเพียงพอนะผมบอกเลยว่ามันทำให้เพื่อนๆเนี่ย ขึ้นเป็นพวกดาวแดงได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ เทคนิคนะครับการหาเศษตัวละครหลักนะครับในการขึ้นดาวแล้วก็ ตัวสไลม์สีทองนะครับที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงแล้วก็รวมถึงวิธีการหานะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอยากให้ผมทำคลิปแนะนำเรื่องไหนก็เม้นบอกใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ